คุณขจรศักดิ์สุขสนิทคุณวันเพ็ญสุขสนิทเด็กชายพร้อมเพพร้อมเพชรสุขสนิทในวันอาทิตย์ที่สิบสองสิงหากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เป็นวันธงชัย ข้าน้อยขอขมาทุกสิ่งนานาขอที่จะตั้งกลางเขาเทวดาท่านเท้าจงมาช่วย เอ็นดูขอที่จะขุดภูขอที่นั่งขอที่นอนขอที่ตั้งเทียนไขเสื่อศาสตร์ลาดหมอนใบทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จประสิทธิ์สวาหะสิทธิกริยะพระวิษณุกรรมพระอาทิตย์อันเสด็จรุ่งเรืองฉายสิทธิสิทธิแห่งพระเพลิง ท่านผู้สร้างกายเผาธาตุทั้งหลายให้ย่อยยับกับพระแม่ธรณีสิทธิสิทธิแห่งพระจตุโลกบาลทั้งคนทันพานท่องเที่ยวดูฝูงสัตว์ประชาสิทธิสิทธิแห่งพระหนุมานผู้ผานกรุงลงกาฝูงยักษ์นานาให้พี่นาชิบหายสิทธิสิทธิแห่งพระเพลิงพระพายพระธรณีพระพิรุณให้เป็นลมเป็นฝนเลี้ยงสัตว์ทุกตนให้สุขสำราญสิทธิสิทธิแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสด็จมาทำการสิทธิสิทธิแห่งพระบิดามารดาซึ่งท่านได้เลี้ยงลูกหลานตั้งแต่เกิดมาในครรภ์สิทธิสิทธิแห่งเจ้าวิมานสวรรค์เทพธิดามานั่งชุมนุมกันสาเทพเท้าพันตาทั้งเท้าเทพาผู้ดูแลฝูงชนทั้งเท้ามหาพรหมลงมาประสิทธิ์ให้แก่ตนกูจะทำการถอนศาลพระภูมิเทวาและศาลตายายณบ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดทับเจ็ดแขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร สิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชยโยนจังสิทธิราโพนิรันติลังสิทธิกัมมังประสิทธิเม โอมเบิกมหาเบิกคุยให้กุมาเบิกมาขอเลิกขอชัยเบิกสัพเคราะห์เสนียดจังไรเบิกทั้งอรุขเทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นปฐพีเบิกทั้งพระ